เพลงโสมซามของเสกโลโซ แล้วหนูร้องด้วยเนี่ย
ร้องไม่เป็น
มันเพลงมันเก่ายังเลยเพลงสมสาร ใหม่ให้กับฮะ
โบราณ
โบราณเสกโลโซเนี่ยนะ อ่า แล้วเสียงมันเหมือนบอดบอดป่ะใหม่ก็ดีนะเนี่ย
เอ้ยเลย
ขอใช้ดูคอร์ดเนี่ย ส่งไปให้ย่าหนูดูไง <laughs> พอยังพอแล้วนะ